ต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในราศีกันย์นะคะ ในดวงคนราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้าง ในชาวราศีกันย์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ เงินก้อนใหญ่มันจะหาทางเข้าอ่ะ แต่มันยังเข้าไม่ได้ ก้อนใหญ่มาก นะคะ เหมือนมันยังติดอะไรอยู่เนี่ย แล้วก็รู้สึกเหมือนจะได้แล้วก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นในชาวกันย์จะรู้สึกเลยว่า หงุดหงิด งุนง่าน ติดขัดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นหนึ่งตอนนี้แนะนำว่าให้คุณระวังเรื่องคำพูด ถ้ากับคนรักก็มีความหวานและโรแมนติกให้แก่กันหรือพูดจาดีๆต่อกันบ้างนะ เพื่อให้มันไปต่อได้ และในดวงชะตาของคุณที่สำคัญมากในชาวราศีกันย์ คุณเริ่มจะมองในเรื่องของการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน หรือไม่ก็เก็บออมสิ่งใดไว้ เก็บทองไว้กำลังคิดอยู่ขายดีไม่ขายดีเนี้ยมันก็จะมองว่าเรามีความรู้สึกว่า จะต้องขายต้องเปิดและต้องหาเงิน เหมือนคุณจะหาเงินมาต่อเงิน นะในชาวราศีกันย์ และก็มีความรู้สึกจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่มันติดอะไรเนี่ยยังไม่ได้สักทีนะ เพราะฉะนั้นในชาวราศีกันย์แนะนำว่าดูดวงส่วนตัวดีกว่า จะได้เช็คเจาะลึกไปว่ามันติดตรงไหนแก้ตรงนั้นนะคะ จะได้เงินมาสักที เพราะมันเงินจะเข้าเยอะมากๆเลยนะคะ ในชาวราศีกันย์นะ